สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็มาชมคลิปไฮไลท์นะครับประเดิมทีมใหม่นะครับเอริค คาห์ลแอสซิสต์แรกให้กับอาวุธเลยนะฮะ เรียกว่าเป็นแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับก็ทำแอสซิสต์ตั้งแต่เกมแรกที่ประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดใหม่นะครับ โดยเอริค คาห์ลนะครับแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนนะฮะก็ทำแอสซิสต์ตั้งแต่เกมแรกที่ลงสนามให้กับ AGF อาวุธนะครับต้นสังกัดใหม่ในลีกสูงสุดของเดนมาร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเกมซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กนะครับซึ่งเปิดบ้านแพ้กับเรนเดอร์ FC ไป1-2 เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าเสียดายจริงๆนะฮะที่แพ้ไปแต่ว่าก็ยังมีแอสซิสต์นะครับ โดยนักเตะวัย 19 ปีนะฮะที่เพิ่งย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในต่างแดนโดยออกจากสโมสร AIK ทีมดังแห่งลีกสวีเดนไปอยู่กับ AGF อาอุสอดีตแชมป์ลีกของเดนมาร์ก 5 สมัยนะครับของเดนมาร์กนะฮะโดยทีมอาวุธนะครับทุ่มเงินกว่า 1-2 ล้านยูโรนะฮะหรือประมาณ 37.9 ถึง 75.8 ล้านบาทดึงตัวเอริค คาห์ลไปเสริมทัพนะครับก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาในช่วงหนึ่งที่มีการย้ายทีมกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเอริค คาห์ลก็ได้รับโอกาสการลงสนามในนัดแรกในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายในเกมลีกที่พบกับ เรนเดอร์ FC นะครับก่อนที่จะทำแอสซิสต์ได้ในครึ่งหลัง ที่เติมเกมบุกทางฝั่งซ้ายแล้วจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมยิงประตูตีเสมอคู่แข่ง 1-1 โดยเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 84 และเป็นทีมเยือนเรนเดอร์นะครับพลิกแซงกลับมาชนะในเกมดังกล่าวไปนะครับโดยสำหรับเอริค คาห์ลนะครับอยู่กับสโมสร AIK มาตั้งแต่เยาวชนนะครับก่อนถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อฤดูกาล 2019 โดยมีพ่อเป็นคนสวีเดนและมีคุณแม่เป็นคนไทยนะครับซึ่งปัจจุบันพี่ชายแท้ๆเนี่ยอย่างออสการ์ คาห์ลเนี่ยก็ค้าแข้งอยู่กับสงขลา FC ในศึกไทยลีก 3 นอกจากนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในเยาวชนของสวีเดนที่น่าจับตามองนะครับหลังเพิ่งข้ามรุ่นไปติดทีมชาติชุดสู้ศึกชิงแชมป์ยุโรปนะครับอยู่ 21 ปีรอบคัดเลือกมาแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอนาคตของทีมทัพช้างศึกของเรานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยให้เจ้าตัวเลือกก่อนนะครับว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือทีมชาติสวีเดนนะครับ ก่อนเกมครับโอ้โหดูครับทางฝั่งของลีกเดนมาร์กนะครับมีผู้ชมเข้าสนามแล้วนะครับนี่ครับเป็นตัวจริงนะครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วดูครับ ขนลุกเลยนะฮะสำหรับเอริค คาห์ลเป็นตัวจริงสวมเสื้อหมายเลข 19 นะครับก็มีการให้สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆฮะ action ครับ action ของน้องมัน เนี่ยลูกสกัดนะครับ แล้วดูครับ บล็อกตามมาบล็อก ถือว่าเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะที่น้องมันแอสซิสต์กันเลยนะครับ นี่ครับแอสซิสต์นะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ ความเร็วของน้องมันทางด้านแบ็กซ้ายนะครับดูขอบอลแล้วก็วิ่งมาโฉบ แอสซิสต์แบบ ให้ทีมขึ้นนำไปครับ 1-0 แอสซิสต์ง่ายๆนะครับ ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าน้องจะ ไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับแต่ว่าทาง ไทยฟุตบอลนิวขอเป็นกำลังใจให้นะครับดูจังหวะแอสซิสต์ แอสซิสต์ ก็ แบ็กซ้ายนั้นเรากำลังขาดอยู่นะครับถ้าหากหมดยุคของธีราทรบุญมาทันก็จะเป็น เอริค คาห์ลหรือเปล่านะฮะรอดูว่าน้องมันจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติ ไทยหรือเปล่านะครับเอามาฝากกันนะครับสวัสดีครับ